นิวคาสเซิลปลดแอกความจน เจ้าของใหม่รวยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบ เท่า ล่าสุดได้มีข่าวสะเทือนวงการฟุตบอลออกมา เมื่อกลุ่มทุนจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ได้ประกาศเข้ามาเทคโอเวอร์เป็นเจ้าของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นผลทำให้สาลิกาดง จะกลายเป็นทีมที่มีเจ้าของสโมสร รวยที่สุดในโลกฟุตบอลกันเลยทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเจ็ด ไมค์แอชลีย์ได้เข้ามาเทคโอเวอร์ทีมนิวคาสเซิลซึ่งในระหว่างที่ชายคนนี้เป็นเจ้าของทีมนั้น เขาก็ถูกเสียงกร่นด่าอย่างหนักจากสาวกของทีม เพราะเจ้าตัวไม่ทุ่มเงินกับการลงทุนนิวคาสเซิลจริงจัง จนถูกตั้งฉายาว่าเฮียตือเพราะความขี้งก และตั้งแต่ที่แอชลีย์มาเป็นเจ้าของทีม นิวคาสเซิลก็เข้าสู่ยุคตกต่ำ ตกชั้นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพถึง สอง ครั้ง แต่ก็ยังสามารถเป็นแชมป์กลับขึ้นมาได้ทั้งสองครั้งเช่นกัน ถึงอย่างนั้นผลงานในพรีเมียร์ลีกก็ยังอยู่ในระดับค่อนล่างของตารางทุกปี จากเดิมที่เคยเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ถึงต้นยุค สองพัน จนกระทั่งล่าสุดซาอุดิอาระเบีย Public Investment Fund หรือกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของประเทศซาอุดิอาระเบีย หน่วยงานที่จะนำเงินไปลงทุนกับธุรกิจต่างๆ ในต่างประเทศของรัฐบาลซาอุที่มีมูฮัมเหม็ด บินซัลมาน มงกุฎราชกุมาร แห่งซาอุดิอาระเบียดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าของ ได้ทุ่มเงิน สามร้อยห้า ล้านปอนด์เทคโอเวอร์นิวคาสเซิลมาเป็นเจ้าของเป็นที่เรียบร้อย และล่าสุด สื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษอย่าง Daily Mail ก็ได้จัด สิบ อันดับมาให้ชมกันว่ามีทีมฟุตบอลใดบ้าง ที่มีเจ้าของทีมร่ำรวยที่สุดในโลก เราจึงขอหยิบมานำเสนอให้ชมกันครับ อันดับ สิบ กัวกวางชาง เจ้าของทีมวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ มีทรัพย์สิน ห้าจุดสอง พันล้านปอนด์ อันดับ เก้า สตีเวนจาง เจ้าของทีมอินเตอร์มิลาน มีทรัพย์สิน หกจุดสอง พันล้านปอนด์ อันดับ แปด สแตน โครเอนเก เจ้าของทีมอาร์เซนอล มีทรัพย์สิน หกจุดแปด พันล้านปอนด์ อันดับ เจ็ด ฟิลิป แอนชูด เจ้าของทีม แอล เอ Galaxy มีทรัพย์สิน แปดจุดหนึ่ง พันล้านปอนด์ อันดับ หก โรมัน อับราโมวิช เจ้าของทีมเชลซี มีทรัพย์สิน หนึ่งหมื่น ล้านปอนด์ อันดับ ห้า อันเดร อันเยลี เจ้าของทีมยูเวนตุส มีทรัพย์สิน หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านปอนด์ อันดับ สี่ ดีทริช เมเทซิส เจ้าของทีม อาร์เบไลซิก และเรดบูลซาลบวก มีทรัพย์สิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านปอนด์ อันดับ สาม ชีคมันซู เจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีทรัพย์สิน สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านปอนด์ อันดับ สอง กลุ่มทุน Qatar Investment Authority เจ้าของทีม ปารีสแซงต์แชร์กแมง มีทรัพย์สิน สองจุดสอง แสนล้านปอนด์ และอันดับหนึ่งก็คือกลุ่มทุน ซาอุดิอาระเบีย Public Investment Fund เจ้าของทีมใหม่ของทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ด มีทรัพย์สิน สามจุดสอง แสนล้านปอนด์จากตัวเลขดังกล่าวหมายความว่าปัจจุบันนิวคาสเซิลที่กลายเป็นทีมอันดับหนึ่งนั้นรวยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมในลีกเดียวกันถึงสิบเท่าซึ่งเราก็ต้องขอตั้งข้อสังเกตไว้เล็กน้อยนะครับว่าที่ตัวเลขมันต่างกันขนาดนี้นั่นก็เพราะว่าทีมในอันดับที่ สามถึงสิบ นั้นมีบุคคลที่ถือเป็นเจ้าของทีมเองแต่ทีมที่หนึ่งและสองอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นมีกลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของนั่นเองโดยช่วงก่อนที่จะมีการประกาศผลการเทคโอเวอร์นั้นเหล่าสาวกทีมสาลิกาดงก็ได้มารวมตัวกันหน้าสนามเซนต์เจมส์พาร์คเพื่อลุ้นอย่างใจจดใจจ่อและเมื่อมีการประกาศ Official เหล่าแฟนๆก็เฮลั่นและฉลองด้วยความดีใจแสดงให้เห็นถึงความอัดอั้นที่สั่งสมมานานในยุคที่ทีมตกต่ำเหมือนเป็นการได้ปลดปล่อยออกจากการเป็นทีมท้ายตารางจากการอ้างอิงสื่ออังกฤษอย่าง Daily Mail ที่ได้วิเคราะห์เพิ่มเติมออกมาว่าจากนี้ไปนิวคาสเซิลจะสามารถควักเงินจ่ายได้สูงถึง สองร้อย ล้านปอนด์ตลอด สาม ปีถัดจากนี้โดยที่จะไม่แหกกฎ Financial Fair Play สาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะไมค์แอชลีย์บริหารสโมสรให้มีการเงินที่แข็งแกร่งตลอดช่วงเวลาที่เขาเป็นเจ้าของหรือจะบอกว่าเพราะความขี้งกของเขาได้ส่งผลดีให้กับนิวคาสเซิลก็ว่าได้ในอดีตเมื่อไม่นานมานี้เราก็เคยได้เห็นกันมาแล้วนะครับว่าทีมกลางตารางอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถกลายมาเป็นทีมระดับแถวหน้าของอังกฤษได้ด้วยเม็ดเงินลงทุนที่มหาศาลและการบริหารทีมที่ยอดเยี่ยมหลังจากนี้เราจึงต้องมาติดตามกันต่อไปว่านิวคาสเซิลจะสามารถขึ้นมาเป็นทีมแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ซึ่งถ้าหากกลุ่มทุนจากซาอุเข้ามาบริหารทีมได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วล่ะก็เชื่อว่าจะเป็นฝันร้ายของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไงแล้วอยากดูคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลรูปแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากระซวกตะข่ายและถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ